รอแป๊บ โหลดอยู่ โอ้ยเน็ตนี่ก็ช้าช้า แย่งอะไรยังอยู่หน้าโหลดอยู่เลย ยังอยู่หน้าโหลดอยู่เลยเนี่ย
ตายแล้ว โอเคได้แล้วได้แล้วหนึ่งตัว
รอ
โอ้อันนี้ได้พี่นนท์โดยเฉพาะเลยไม่งั้นแพ้ตั้งแต่แรก
ก็เลยไปนะว่าพี่น้องก็ยังโหดอยู่ โอ้ย
เน็ตอะไรเน็ตเน็ตอะไรวะ
แม่บอกโอ้อีกนี้เลย
เออ เออกูไม่เล่นกูไม่เล่น กูไม่เล่น เดี๋ยวเพิ่งเด็ก ไอ้น้องไอ้น้องมึงส่งไม่เสร็จนะเดี๋ยวทำดีวะ
เออ เออ อย่างน้องเนี่ย เอ้ย ติดปั๊บเดี๋ยวเรื่องเลย แล้วสองตัว
บอมบนแตกแล้ว
รับทราบ
ดีมากดีมากน้องช่วยพี่หน่อย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
แรกจริง ผมว่าไม่ต้องช่วยแล้วโอ้โหไม่ทัน
โอ้ เอฟเอสตกแบบเก้าตะกี้ กวนพี่มันเลย
มันตีเลย
ด้านบนอ่ะด้านบนคนกำลังรอปล่อยปล่อยป้อมอ่ะพี่
ดันป้อมเลยพี่ดันป้อม เดี๋ยวนี้ไปอ่ะ นะ ไม่ต้องแล้วอ่ะ
โอ้ดีไม่ตาม
โอ้ยทำไมมันไม่เด้งหน้าเกมให้นี้โอ้ย
ไม่ออกของความแม่งแล้วออกดีแม่งเลย
โอ้ โหโอ้โหโดนปะโดนอีก
อุ้ยต้องกลับบ้านก่อนแล้วตอนนี้รอมานามานาตัวนี้แม่งใช้เยอะมาก
กูเลย
โอ้ย ไม่มีบัฟของใช้อะไรไม่ได้เลยตัวนี้ เฮ้ยหน้าหมดหน้าหมดโอ้ก็หมดทีม
เฮ้ยไป ไอ้นั่นหลุดแล้ว เฮ้ย
อ้าวสตาร์ทอีกอ้าว
อ้าว
เว็บรอดนะพี่
โอเค
เว็บ เว็บ
เรียบร้อย
เว็บ ว่า
กูกลับไปเล่น
เอาไอ้ทีนออกอีกแล้วอ่ะ
กูออกก่อนนะ
อ้าวออกทำไมอ่ะ
คุณจะกลับบ้านแล้วเพิ่งเล่น
แพ้แน่เลยเนี่ยออกสองคนแล้วอะ
กลับไปเล่นเดี๋ยวกลับไปเล่นให้ออกมา
ไอ้ทีมก็ออกไปแล้วเนี่ย
เอ้าแต่มันยังอยู่หน้าเกมนะพี่
ทีมมัน ต้องกลับไปเล่นบ้านที่นี่มันเสียงดัง
จำจะไม่ให้พี่แจกกินเลยเหรอวะ
โอ้ยแล้ว มาแต่งทีมตอนนี้เนี่ยนะ
เอ้าแม่งนับใหม่เจริญพรเถอะโยม
เดี๋ยวน้องเดี๋ยว
วินาคอสไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ตายตายตาย
กันไว้กันไว้พี่กันป้อมล่างอ่ะพี่กันป้อมล่างให้ยาว